นึกถึงคำพูดของหลายหลายคนที่พูดเกี่ยวกับ ว่าด้วยเรื่องของรัฐธรรมนูญไทยในฉบับปัจจุบันหรือ ฉบับก่อนหน้า รัฐธรรมนูญในความหมายของรัฐธรรมนูญคือตาไว้เฉยๆไม่ได้มีประโยชน์กับส่วนใดส่วนหนึ่ง รัฐธรรมนูญก็เหมือนบัญญัติ10ประการ ที่ตาไว้ หรือเป็นที่เตือนใจว่า หากคุณทำให้สิ่งของทรัพย์สินหรือ ให้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเกิดความเสียหายทั้งจิตใจทุกทนภาพและ เกิดความบาดหมางข้อข้องใจ รัฐธรรมนูญไทยตราไว้ว่าคุณจะต้องไปอ่านดู ตามมาตราถึงการใช้ข้อกฎหมายนั้นๆรัฐธรรมนูญไทยตราไว้เพื่อ บรรลุเป้าหมายในการควบคุมหรือให้คุณใช้รัฐธรรมนูญบังคับใช้กฎหมาย ไม่ใช่ให้กฎหมายบังคับใช้รัฐธรรมนูญ หลายคนพูดถึงเหตุการณ์2475 2475ให้อะไรกับประเทศไทย 2475ทำไมถึงเรียกว่า2475ปีนี้ปีพ.ศ. พุทธศักราช 2567 หลายคนก็รู้ดีว่าเป็นเดือนมีนาคม ซึ่งอาจจะครบกำหนดหรือครบรอบในการ สถาปนาหรือหลายๆคนเรียกว่าเฉลิมฉลองวันชาติแห่งประเทศไทยหรือกรุงสยาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องจากปี 2575 จะครบ 100 ปี ที่ไทย เป็นประเทศเดียวในเอเชีย ที่ไม่เสียเอกราชเนื่องจาก 2475 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในบรมโกศรัชกาลที่ 7 ได้มอบ รัฐธรรมนูญฉบับนั้นคืนให้แก่ประชาชน ซึ่งที่ประชาชนเรียกว่าตัวเองว่าเป็น คณะราษฎร หลังจากที่คณะราษฎร ได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปแล้ว คณะราษฎรหรือราษฎร หรือเรียกว่ารัษฎร ได้ทำอะไรเพื่อคุณ กับประเทศนี้หรือไม่หนึ่งสิ่งที่ขาดหายไปคือ ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 7ก่อนจะคืนอำนาจให้แก่ประชาชน ท่านได้เรียกคืนตราสารทั้งหมด ที่มีพระบรมราชโองการหรือ ราชานุญาตให้จัดสร้างหรือใช้เป็นตราสารในระบบของประเทศไทยและทั่วโลกหรือนานาชาติในระบบสารของรัชกาลที่ 7นั่นคือ ตราแผ่นดิน หลายคนคงทราบว่าตราแผ่นดินใช้ในรัชกาลใดๆบ้าง ใช้เพื่อทำอะไรใช้เพื่อสื่อสารกับอะไร แม้กระทั่งธนบัตรที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้ นั่นคือตราสารผูกพันระหว่างประเทศหรือเงินตราต่างประเทศ ทำไม ตราสารในรัชกาลที่ 7ก้าวล่วงถึงรัชกาลที่ 8ถึงไม่มีตราสารใช้ หลายคนคงไม่รู้ว่าทำไมตราสารพวกนี้เราถึงไม่เห็น เนื่องจาก ตราสารพวกนี้ถูกเก็บเข้าในระบบคลังหรือระบบจักรพรรดิสังคมนิยม ซึ่งไทย เข้าสู่ระบบสังคมนิยมประชาธิปไตย กับ สหภาพโซเวียตนั่นคือเยอรมันตะวันออก ตราสารของไทยส่วนใหญ่ผลิตขึ้นที่ ต่างประเทศในขณะนั้น จนกระทั่งเหรียญที่ระลึกต่างๆก็ผลิตอยู่ต่างประเทศทั้งสิ้น ทำไมคนไทยถึงไม่มีตราสารรัชกาลที่ 7 ถึงรัชกาลที่ 8 ใช้และรัฐธรรมนูญไทย ถึงกลับมาใช้ในรัชกาลที่ 9 พร้อมกับตราสารของรัชกาลที่ 9 เนื่องจากประเทศเราตราสารในประเทศในขณะนั้น ไม่มีต่างประเทศหรือบุคคลใดยอมรับตราสารที่ว่าด้วย การล้มล้างสถาบันหลักของชาติหรือ สถาบันมหากษัตริย์หรือสถาบันองค์จักรพรรดิแม้กระทั่ง สถาบันที่เกิดขึ้นด้วยว่าสหภาพ เราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า 2475 ไม่ได้ให้อะไรกับประเทศไทย เรายังคงกลับมาใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดิมทั้งที่ไม่รู้จักว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นมีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อดูแลทรัพย์สินของพวกท่าน หากไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้พวกท่านจะตกเป็นหนึ่ง บุคคลสูงศักดิ์กว่าที่มีเงินตราต่างประเทศในขณะนั้นซึ่ง เงินตราต่างประเทศในขณะนั้นสามารถใช้ได้ทั่วโลกยกเว้น เงินตราในประเทศไทยซึ่ง การคืนอำนาจหรือรัฐธรรมนูญให้ประชาชนประชาชนไม่สามารถรักษาอำนาจนั้นไว้ได้เนื่องจาก ไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับต่างประเทศ คุณไม่มีตราสารในระบบใช้กรุณาศึกษาและทำความเข้าใจ เพื่อเป็นที่พึ่งพาของบุตรหลานท่านต่อไป การเรียนกฎหมายใครก็เรียนได้ทนายเรียนกฎหมายมาเพื่อ ไปขอสำนวนกับตำรวจสำนวนสืบสวน แค่บันทึกการสืบสวนจากตำรวจเพื่อไปโต้แย้งในศาล ทนายไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้น ไปขอดูแค่สำนวนได้นั่นคือ การขอสำนวนไปใช้ในศาลเท่านั้นกฎหมาย ไม่ได้มีบังคับไว้ใช้หากคุณไม่กระทำความผิดและไม่ล่วงละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นหรือบุคคลนั้นๆใน สภาวะปกติหรือที่เรียกว่า ประชาธิปไตย ของบุคคลสาธารณะที่เสียภาษีเช่นกัน